สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เวลาที่เราจะเลิกกับใครสักคนบางทีก็ทำใจยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ากว่าจะรักกันก็ต้องผ่านอะไรกันมามากมายต้องใช้เวลาตั้งนานแต่บทพอจะเลิกกันดันใช้เวลาแป๊บเดียวเพื่อบอกเลิกสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องเลิกนะครับเพราะว่าฝืนคบกันไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาอีกแล้ววันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับส่วนจะเป็นอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับในห้าเทคนิคตัดใจจากคนไม่รักดีมาเริ่มกันที่ หนึ่ง ยอมรับความจริงบางครั้งเราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าอะไรๆมันก็ไปต่อด้วยกันไม่ได้จะทำให้เราสามารถตัดใจได้มากขึ้นนะครับถ้าเราไม่ยอมรับความจริงสุดท้ายเราก็จะไม่สามารถตัดใจได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะเดินหน้าต่อไปก็ควรที่จะต้องยอมรับความจริงให้ได้ซะก่อนนะครับสอง อย่าเสียดายช่วงเวลาดีๆเชื่อว่าทุกคู่ย่อมมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันทั้งนั้นแต่การจะเลิกรากันไปถ้ามัวแต่มานั่งคิดถึงช่วงเวลาดีๆก็มีแต่จะทำให้เราใจอ่อนแล้วก็ไม่เด็ดขาดสักทีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเสียดายช่วงเวลาดีๆให้นึกถึงช่วงเวลาแย่ๆที่เขาทำกับเราดีกว่าเพราะนั่นแหละนะครับคือสิ่งที่พิสูจน์ได้อย่างแท้จริงว่าเขารักคุณหรือไม่สาม หาสิ่งใหม่ๆเข้ามาทดแทนถึงแม้ว่าเราจะเศร้าเราเองก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วเราก็ไม่ควรจะปิดกั้นตัวเองเพื่อที่จะไปเจอคนใหม่ถึงแม้ว่าเราจะเคยผิดหวังกับความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่การปิดกั้นความรักเอาไว้สุดท้ายจะเป็นเรานะครับที่เสียใจอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยค่อยๆให้มันดีขึ้นเองเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งนะครับสี่ มองไปข้างหน้าเปิดโอกาสให้กับตัวเองสิ่งเก่าๆก็ปล่อยมันไว้ในอดีตนะครับพยายามค้นหาสิ่งใหม่ๆเอาไว้เหมือนกับการขับรถยนต์ถ้าคุณมัวแต่มองกระจกหลังอย่างเดียวคุณก็อาจจะขับไปชนอะไรที่อยู่ข้างหน้าได้แต่ถ้าหากคุณไม่มองกระจกหลังคุณก็จะไม่รู้เลยว่ามีอะไรตามเรามาหรือเปล่าก็เหมือนกับชีวิตคนเราเหมือนกันนะครับมองไปข้างหน้าอย่างมั่นใจแต่ก็อย่าลืมมองข้างหลังเพื่อคอยระมัดระวังไม่ให้มันเกิดซ้ำเหมือนในอดีตยังไงนะครับห้า เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเรา คนบางคนเกิดมาเพื่อให้เรารักแต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เราคู่กันเหมือนเพลงเลยนะครับแล้วถ้าเราคิดในแง่บวกแบบนี้ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขไม่ต้องคิดมากอะไรจนเกินไปปล่อยตัวไปตามสบายเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็เข้ามาหาเราเองแหละนะครับและนี่ก็เป็นห้าเทคนิคในการตัดใจจากคนไม่รักดีถ้ารู้ว่ามันไม่ดีก็ต้องถอยออกมาเป็นธรรมดาอยู่แล้วจริงไหมครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้เด็ดขาดอย่าลังเลเลยนะครับถ้าเรามั่นใจว่าทำถูกแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ